อ่ะ รอกินก๋วยเตี๋ยว รอช่างแต่งหน้า ผมยังไม่แห้ง ปวดขาเจ็บขามากเดินไม่ค่อยได้ ต้องทายา หมอบอกยาแก้ปวดกินเฉพาะเวลามันปวดเพราะกินแล้วมันเอินมันมึนมันโง่ เมื่อคืนนี้ปรากฏว่า แม่แอนจักรพงษ์ เจ้าของมิสยูนิเวิร์ส ไลฟ์สดมาจากอเมริกาเลย ก็พูดหลายอย่างเลยว่า ถ้าแม่ปุ้ย จะพักปีหนึ่งก็ได้ไม่คิดเงิน แล้วจะทำต่อปีหน้าก็ได้ แล้วก็ จะต่อสัญญาก็ได้ไม่ต่อสัญญาก็ได้เพราะมีคนจะมาเอาตั้งเยอะแยะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปทำให้แม่แอนจักรพงษ์พูดอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าแม่ปุ้ยแล้วแม่แอนจักรพงษ์ก็บอกว่าแม่ปุ้ยเข้ามาคุยกันได้จะแนะแนวทางว่าที่แอนนาเนี่ยไม่เข้ารอบ16คนทำไมไม่ใส่ชุดไทย ให้มันเป็นเอกลักษณ์ประเทศไทยไปเลย แล้วที่แอนนาเสือเนี่ยเขาอะไม่เข้ารอบ16คนเพราะอะไรเพราะในห้องดำไงมันไม่ได้ไง inner การแสดงออกในห้องดำอะนางทำไม่ได้ก็เลยทำให้ไม่เข้ารอบ16คนบอกว่าก็ไม่ใช่เฉพาะแอนนาเสือหรอกไม่เข้ารอบฟิลิปปินส์ก็ไม่เข้ารอบ นะว่าอิตาลีก็ไม่เข้ารอบ แล้วว่ามีคนไปกล่าวหานางว่านางอ่ะล็อกมงบอกไม่จริงบอกว่า USA ไม่ USA นางซื้อบริษัทมาเขาก็บอกว่าไม่จริงเขาไม่ทางตั้งแต่ที่ตอนที่นางยังไม่ซื้อก็ไม่มีใครไม่ได้ทำเองคือขายลิขสิทธิ์ใครมาซื้อลิขสิทธิ์ก็ซื้อไปเลยแล้วก็ไปทำเองเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำเองไม่ต้องห่วง นะ แล้วก็บอกว่าไอ้ที่มากล่าวหา ว่าอยากดังหิวแสงพวกสื่อไปพาดหัว เรียกเรตติ้งอย่างเงี้ยเพจนางงามต่างๆอย่างเงี้ยแต่นี้มันมีอยู่อันหนึ่งไงนัทนิสามณีนางบอกว่านางเสียเงิน 50,000 ซื้อบัตรแล้วไปแล้วนางเข้าไปไม่ได้นางต้องไปดูจากจอซึ่งนางก็มีทำคลิปโวยนะนัทนิสามณีอันนี้ก็แอนจักรพงศ์ก็ จะรับผิดชอบยังไงอ่ะคืนเงินให้นัทนิสามณีไหมเพราะว่านัทก็ไปทุกปีนะก็ชอบเชียร์นางงามนะนัทนิสามณีอ่ะ ก็ลองดูกันแล้วกัน แต่ว่าแม่แอนเขาไอเดียดีนะแอนจักรพงษ์อ่ะเพราะอะไรเขาบอกว่าอยากให้แม่ปุ้ยมาคุยกับแม่แอนจะแนะนำแนวทางให้ก็ดีนะแม่ปุ้ยก็จับมือกับแม่แอนแม่แอนก็ support สนับสนุนเงินหน่อย ใช่ไหมสนับสนุนเงินหน่อย แต่พูดตามความจริงแล้วเนี่ย แม่แอนจักรพงษ์บอกว่าไม่ปลดป้าพอลล่ากับอะไรป้าเอมมี่อะไรอ่ะบอกไม่ปลด อยู่ต่อ ทำงานดีอยู่ต่อ แต่แม่ปุ้ยอ่ะถ้าจะพักก็ได้นะ1 ปีแล้วปีหน้าค่อยทำก็ได้ยังไม่ได้คิดจะถอนอะไรถ้าหากว่าแม่ปุ้ยทำแล้วไม่สบายใจ ก็เอาคนที่แบบเชื่อและศรัทธาในองค์กร นะ คือจริงๆแล้วก็เห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์นะเพราะว่าแม่แอนจักรพงษ์เขาพูดถูกก็แม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไงว่า ต้อง แอนนาเสือเวลาเขาพูดก็ชอบล็อกหัวล็อกหัวแล้วก็แบบเสียงไม่มีพลังเสียงจะแบบ เสียงของแอนนาเสือจะไม่มีพลังเลยต้องนิ่งๆหน้านิ่งๆแล้วออกมาที่แววตา inner ออกมาจากหัวใจแล้วก็เสียงต้องมีพลังหนักแน่นแต่ว่าแอนนาเสือเนี่ยเสียงไม่มีพลังเวลาพูดนางชอบหัวเราะชอบล็อกแลกแล้วพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อย สั้นๆห้วนๆอย่าเรื่อยเปื่อย เราก็ต้องยอมรับความจริงนะแอนนาเสือแม่แอนจักรพงษ์เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนเก่งเขาแบบเขาจากเด็กที่แบบ เด็กปั๊มอะเติมน้ำมันอะแบบไปทำงานต่างประเทศเป็นเด็กปั๊มอะแล้วก็จนมาถึงเนี่ยมาซื้อมิสยูนิเวิร์ส700 ล้านมาเป็นเจ้าของ JKN ช่องสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งแหละที่อายุ40 กว่าเองแต่ว่าสามารถทำได้ถึงขนาดนี้นะแอนนาเสือกับแม่ปุ้ยก็ เข้าไปคุยกับแม่แอนจักรพงษ์ เข้าไปคุยกับแม่แอนเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะก็อยากให้แม่ปุ้ยจัดต่อแหละเพราะว่าแม่ปุ้ยก็ทำมาได้ดี ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ทำมาได้ดีเพียงแต่ว่าครั้งนี้อ่ะมันมีอุปสรรคก็คือว่า ไอ้คนที่ทำชุดอ่ะมันทิ้งมันทำแล้วมากี่รอบก็ไม่สวยไง แล้วก็ไอ้ชุดขยะอันนั้นน่ะคือแม่ปุ้ยอาจจะแบบคิดลึกคิดไกลไปหน่อยอ่ะจนคนดูก็ตามไม่ทันไงคิดลึกคิดไกลไปหน่อยคนดูตามไม่ทันแต่ว่าแม่แอนจักรพงศ์ก็ให้รางวัลปลอบใจแล้วไงก็อะไรอ่ะ Miss Impact อ่ะ Miss Impact ก็ได้รางวัลปลอบใจแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามันก็มีคนตกรอบอ่ะต้องเกือบ60ประเทศใช่ไหม ต้องเกือบ60ประเทศเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอก ไม่ต้องไปคิดมากหรอกมันก็ไม่เป็นไรตกรอบแล้วก็เอาใหม่ นะเอาใหม่แล้วก็ เข้าไปปรึกษาหารือคุยกันกับแม่แอนจักรพงษ์จับมือกันเลย จับมือกันเลยมันก็จะได้มีประโยชน์ไง โอ้ยนี่ ปอจับได้อีกรายกองปราบปรามจับสมาชิกเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ยูฟันโกงหมื่นล้านหลังหนีกบดานปทุมธานี มีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวแล้วรวม164รายยูฟัน นัดช่างแต่งหน้าไว้10 โมงยังไม่มา ให้ลูกน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วแม่เดินไม่ไหวยังไม่ได้เปิดประตูตรงนี้รอลูกน้องมาเปิดเพราะว่าเดินมากแล้วขาแม่เจ็บเจ็บมากเลยแล้วเขาห้ามก้ม ห้ามนั่งย่อ นั่งย่อนั่งยองไม่ได้ไงแล้วเราต้องล็อกตอนเปิดกุญแจเราต้องนั่งยองแล้วมันเจ็บเมื่อคืนนี้ตอนปิดเนี่ยใช้ลูกน้องไปซื้อซองแตะเอียไงเดี๋ยวให้ดูนะสวยมากเลยแพงมาก ซื้อซองแตะเอียไว้มาแตะเอียให้ช่างแต่งหน้าแตะเอียให้ตากล้อง จะแตะเอียให้พ่อตากล้องเพราะว่าบางทีเขาก็ช่วยล้างรถแม่ แต่พักหลังเนี่ยไม่ค่อยล้าง ปีนี้ไม่ค่อยอยากให้บอกตรงๆเอารถมารับแม่รถฉันนะให้มันเอาไปใช้ที่บ้านมาแบบสกปรกทุกครั้งเลย เพราะว่ามันก็บอกว่าฝนตก ไม่ค่อยอยากให้พ่อมันนี่พูดตรงๆออกอากาศเลยเพราะมันไม่ล้างรถให้เราไง แต่กล้องมารับฉันมาในรถแบบสกปรก ให้คุณผู้ชมดูหน่อย ฉันซื้ออย่างเงี้ยน่ารักนะ ซองนึงอ่ะ89 บาทซื้อที่มาบุญครองมันมี4 ซองแพ็คหนึ่งมี4 ซอง89 บาทซื้อที่มาบุญครองนะคุณผู้ชมต้องไปซื้อมาบุญครองร้านขายซองนะ ร้านขายซองไปเมื่อวานเนี่ยให้ลูกน้องไปเดินบิ๊กซีก็ไม่มีไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไม่มีเสียเวลาคุณผู้ชมไปซื้อมาบุญครองเลยแต่ถ้าไปเยาวราชอ่ะ มันมีเยอะเลยแต่เยาวราชมันจะไม่มีที่จอดรถไง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้แพงอันละ90 บาทอันละ90 บาทอันนี้เป็นแบบนี้ ถุงหนึ่งมีแค่ซองเดียว แต่อันนี้คือซองที่ฉันเหลือเมื่อปีที่แล้วฉันซื้อแบบนี้ไง ตาเอียให้ตากล้องตาเอียให้พ่อมันไงตาเอียให้ช่างแต่งหน้าแต่ว่า ปีนี้หาซองแบบเนี้ยเซเว่นมีแต่มันไม่สวยมันเป็นแบบของปีที่แล้วไงอันนี้สวยไหมนี่คุณผู้ชมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะให้ช่างแต่งหน้าตาเอียให้ช่างแต่งหน้าเดี๋ยวมีผู้อย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเนี่ยมีผู้น่ารักเลยเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้จะให้ช่างแต่งหน้า ซองใบนี้90 บาทนะซองหนึ่ง90 บาทมัน พอมันแกะมันจะรูดลงมาเลยมี7ชั้นที่เราจะสอดเงินเข้าไปอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวจะแตะเอียให้ช่างแต่งหน้า รอมันมาอยู่เนี่ย วันนี้ขาเจ็บมากๆ แม่ต้องใช้ walker เดินเลย เนี่ยแม่ใช้ walker เดิน ใช้ walker เดิน น้ำหนักเท้ามันจะได้ไม่ลงเยอะ เส้นเอ็นหัวเข่าแม่ขาดกับเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกแม่ขาดไง เนี่ยประตูทางนู้นแม่ยังไม่ได้เปิดเลย เพราะว่าเดี๋ยว ลูกน้องซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วให้มันเปิด เพราะว่าแม่เจ็บขา นี่ทายาแล้ว แต่กินข้าวแล้วจะกินยาก็คือ ต้องยามันกัดกระเพาะอ่ะ เราต้องแบบ กินข้าวเสร็จค่อยกินเลยทันทีไง กินเลยทันที จะออกไปเที่ยวก็ออกไปไม่ได้ หมอไม่ให้เดินไง ซวยจริงๆ วันนี้จะแต่งเป็นซูสีไทเฮา เพื่อให้คนก็เอารูปไปทำข่าว แต่งเป็นซูสีไทเฮาจ้า ปารีณาเดินส่งบิ๊กตู่ถึงรถ ปัดตอบปมถูกพี่ใหญ่ตัดหน้า ปารีณาเขารักประยุทธ์จริงๆนะเนี่ย นางรักจงรักภักดีกับประยุทธ์จนนางเดือดร้อนเลยเนี่ย อาจจะยืนนั่งเต้นได้ไอ้เพลงตรุษจีนน่ะนั่งเต้นได้ โอ้ย สั่งชุดเป็นมังกรใบสีแดงก็ยังไม่มาส่งเขาบอกจะ ได้วันที่19บอกได้ค่ะนี่20แล้วยังไม่ได้เลย กษัตริย์ชาญที่3เสนอแบ่งกำไรธุรกิจโรงไฟฟ้าของราชวงศ์ให้ประชาชน ไม่นางโดนทัวร์ลงแอนจักรพงษ์อ่ะนางโดนทัวร์ลงนางก็เลยออกมาชี้แจง มันเป็นธรรมดาแอนจักรพงษ์ไม่ต้องคิดมากหรอกคนที่เชียร์คนนี้ว่าจะได้ไม่ได้เขาก็มีแบบทัวร์ลงนิดหนึ่งไง นะแต่แอนทำถูกแล้วแอนจะไปบอกว่า ไปเข้าไปก้าวก่ายกรรมการก็เป็นไปไม่ได้ เอาชามมา ให้แม่กิน แล้วก็เดี๋ยวมากุญแจเปิดประตูแม่เดินแล้วแม่เจ็บขา อ่ะให้คุณผู้ชมดู อันนี้เป็นน้ำต้มยำนะคะ
มีเหลือสองเจ้า
น้ำต้มยำค่ะ นะ
มีเหลือสองเจ้าจริงๆ
ซื้อมาสองเจ้าเลยเหรอ
ไม่ครับเจ้าเดียวแต่ว่ามันเหลือร้านที่ผักสองเจ้า
เอามะนาวนี่ไปหั่นมาให้แม่เร็วหั่นแล้วใส่ชามมา ลูกหนึ่งหั่นสามเสี้ยวเสี้ยวกลางไม่เอา กินข้าวแกงจนเบื่อมากเพราะมันไม่อร่อยไง ก็เลยวันนี้ตัดใจให้มันไปซื้อไกลหน่อย เพราะว่าปิดร้านข้างล่างมาเพราะว่ามาซื้อให้แม่ไง ป่วยแล้วก็กินอาหารอร่อยอร่อยนะไม่ต้องมาทุกข์ทรมาน จะออกไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเขาไม่ให้เดิน เดินแล้วมันเจ็บขา อันนี้ซื้อเส้นเล็กต้มยำมา ร้านเฮียนั่นที่ว่า ซื้อมันที่7 ถุงมันไม่ให้พริกเลยไม่ซื้อกับมันเลยบอกลูกน้องบอกไม่ต้องซื้อมันเลยตลอดชีวิตอีร้านเฮียตรงใกล้ๆปะ ใกล้ๆป้ายรถเมล์ น่าอินทาอีเหี้ยซื้อกับมันตั้ง7 ถุงไม่ให้เครื่องปรุงสักอย่างแล้วกูจะแดกยังไงดอกทองสับ ไม่ให้เครื่องปรุงเราอ่ะแล้วเราจะแดกไง เส้นเล็กมันมีข้อเสียอย่างนะ พอซื้อกลับมากินที่บ้านแม่งเป็นก้อนๆ เส้นมันเป็นก้อนๆเนี่ยเส้นเล็ก นี่ดูเด็ก เนี่ยเขาให้เครื่องปรุงมาเยอะแยะเนี่ยดูแต่ ซื้อแค่6 ถุงอีดอกทองนั้นซื้อ7 ถุง ลูกน้องมาขอถุงตักมาบอกไม่ได้ ไม่ให้ไม่ตักดอกทองอีเหี้ยช้างลากเกียร ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ให้เครื่องปรุงแล้วกูจะแดกยังไงอีสัตว์ ถ้ามึงให้กูยังได้ซื้อกับมึงตลอดชีวิตอีสัตว์ มันเป็นพม่า แต่ลูกน้องแบบพูดจาไม่ชัดเป็นผู้หญิง ดอกทอง มันจะไปเปิดแม่ เดินแล้วมันเจ็บ รู้ไหมดอกอันไหน ประตูน้ำมันไม่มีอะไรกิน ข้าวแกงก็ไม่อร่อยกินแบบกินแล้วจะอ้วกเลยอ่ะ กินแบบกินเพื่อให้มีชีวิตอยู่ไม่ได้กินเพราะอร่อยนะ มันไม่อร่อยและแพงด้วยอีร้านข้าวแกงเหี้ยเนี่ย ผัดลูกชิ้นปลากาย แล้วก็ใส่มะเขือยาวอ่ะเหม็นคาวลูกชิ้นเหม็นคาวแบบ เอาเย็นตาโฟขึ้นมาวาง เย็นตาโฟ เอากล่องพลาสติกนั้นมาจับ ซื้อเย็นตาโฟมา2ถุงคุณผู้ชม เอาชามมาให้ใบแม่เผื่อกินเย็นตาโฟ คือมันไม่หวานเลยมันมีแต่เปรี้ยวอย่างเดียว ลูกน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมัน7ถุง ถุงละ50 บาท350แล้วขอถุงมันแบบจะตัก เครื่องปรุงมันแบบไม่ให้ ฉันก็นึกว่าลูกน้องลืม พออีกวันให้ไปซื้อมันบอกฉันก็ไลน์ไปบอกมันบอกอย่าลืมเอาเครื่องปรุงบอกเขาไม่ให้แม่บอกไม่ให้เอาเดินออกมา ไม่ต้องซื้อกันมันเลยตลอดชีวิตอีเหี้ยดอกทองอีสัตว์ คนซื้อก๋วยเตี๋ยวมึงตั้ง7ถุงมึงไม่ให้เครื่องปรุงเขาแล้วก็จะแดกยังไง ไปเอาน้ำส้มคั้นกับน้ำส้มเมื่อวานนี้ที่ว่าเอาลงไปใช่ไหมน้ำส้มคั้นข้างล่างมีไหม
มี
เอาขึ้นมา2ถุงนะตามไปเร็วๆซื้อน้ำแข็งมาถุงหนึ่งด้วยนะ ดีมากแม่แอนเอามาเปิดเลย เปิดใน JKN นั่นแหละเรียกเรตติ้งให้ JKN อีก ฉันเห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์ เห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์ ให้มะนาวมาตั้ง3 ลูกร้านนี้ดี มึงคิดดูเด็กซื้อก๋วยเตี๋ยวมัน7 ถุงมันไม่ให้เครื่องปรุงอะไรกูแล้วกูจะแดกยังไง กูบอกลูกน้องบอกร้านนี้ไม่ต้องซื้อมันเลยตลอดชีวิตอีเหี้ย อีพวกพม่า มาอาศัยประเทศไทย มาแย่งอาชีพคนไทยอีสัตว์ ผมห้ามนะมันไม่มีสิทธิ์ขายแบบนี้นะรู้ป่ะ นอกจากเป็นลูกจ้าง ถ้ามันเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมันผิดนะรู้หรือเปล่า วันนี้เย็นตาโฟ อุ้ยคุยเลยคุยเลยคุยเลย อันนี้เดี๋ยวให้เปรี้ยวแล้วเดี๋ยวให้ก็ไปเอามะนาวไปทำไอ้นั่น ทำน้ำไอ้นั่นน่ะน้ำอ่ะ มันมีไอ้นั่นเนี่ยสาลี่ที่เขาให้มาแล้วมันเละๆกินแม่หน่อยเดี๋ยวเราเอาไปปั่นแล้วก็บีบมะนาวลงไป เอาให้คุณผู้ชมดู ลูกน้องบอกว่าเป็น ไอ้นั่นน่ะเป็น พูดไม่ชัด แม่บอกผู้หญิงผู้ชายบอกเป็นผู้หญิงพูดไม่ชัด เนี่ยไม่อร่อย ไม่หวาน เย็นตาโฟขนาดแต่ไม่ได้ปรุงพริกนะกินเปล่าๆมันไม่อร่อยมันไม่หวาน กินแล้วมันไม่หวานไม่อร่อย ไม่อร่อยเย็นตาโฟเจ้านี้ เปล่าไม่ได้ให้มาด้วย น้ำตาลพริกเป็นซองก็ไม่ได้ให้มา ไม่อร่อย เส้นหมี่น้ำใสกูจะให้กับมันใส่ลูกชิ้นแกะแม่งเสือกใส่มาเป็นลูกชิ้นหมูหมดพ่อมึงตาย ลูกน้องกูนี่มันโง่จริงๆเลยไอ้ควายเนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ย ดูเด็มันถ่ายรูปมาเนี่ย ถ่ายรูปมามีลูกชิ้นแคะนะมันไม่ใส่มันใส่แต่ลูกชิ้นหมูพ่อมึงตาย พอแล้วไม่แดกแล้วเสียความรู้สึก เสียความรู้สึก เดี๋ยวให้ลูกน้องตักใส่ถุงแล้วป่วย โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บขาเจ็บ เจ็บขา เจ็บขาเจ็บขา โอ้ย มันโชว์รูปมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะแต่ใส่มามีแต่ลูกชิ้นหมูเย็นตาโฟเหี้ยอะไรใส่แต่ลูกชิ้นหมูโอ๊ยกูเห็นแล้วกูเครียด เย็นตาโฟเหี้ยอะไรวะใส่แต่ลูกชิ้นหมู นี่อันนี้ไม่อร่อยเลย เย็นตาโฟใส่ลูกชิ้นหมูมีที่ไหนวะพ่อมึงตาย ตู้ห่าวเจอเต็มคาราเบลเลย นี่ หายา กินไหมเส้นหมี่น้ำใส